สาวๆควรจะต้องตั้งเป้าไว้นะคะกับการใส่บรา ก็คือลองดูค่ะว่าบราที่เราสวมใส่เนี่ยเราใส่ไปแล้วเนี่ยรูปทรงอกของเราเนี่ยมันสวยขึ้นนะคะ แม้ว่าตอนที่ถอดบราออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้อกเรายกกระชับนะคะ ชิดเข้าแล้วก็มันจะทำให้บริเวณลำตัวของเราเนี่ยเรียบเนียนหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือเราสามารถเลือกบราที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าท่านใดเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเราใส่บรามาเป็นปี 2 ปีหรือหลายสิบปีก็ตามแต่ใส่ไปแล้วเนี่ยมันทำไมทำให้เรารู้สึกว่ามีเนื้อเผล็ดผละออกมานะคะ แล้วก็มีไขมันเนี่ยปลิ้นมาตามรักแร้แผ่นหลังหรือว่าด้านข้าง รวมถึงอกก็ยังคล้อยนะคะ ไม่ชิดนะยังคล้อยหย่อนยานอยู่เนี่ยตรงนี้ก็ต้องลองสังเกตค่ะผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยของการเลือกบราที่เหมาะสมเนี่ยก็คือจะต้องทำให้รูปทรงอกของคุณเนี่ยสวยขึ้นยกขึ้นชิด แล้วก็ดูแลรูปทรงของคุณให้ดีตลอดไปค่ะ